สิพามาเบิ่งกุหลาบยายอิงเด้อ ต้นไม้หน้าบ้านยายอิงนะพี่น้อง อันบริเวณนี้ <laughs> ยังบ่ทันได้ตัดเด้อจ้ะ ยายอิงยังบ่มีเวลา มื้อนี้ก็ปวดไมเกรนหมดมื้อเลย ตั้งจากพาน้องไปย่างมาแล้ว นี่เบิ่งพี่น้อง ยายอิงบ่ทันได้มีเวลาตัดต้นเนี่ยให้เขาต่ำลง อันพุ้นก็งามงาม เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่ง กุหลาบเริ่มออกแล้วจ้ะ เดินไปเร็วๆ เลยนะคะ เนี่ย อันนี้กลิ่นหอมเนี่ย ปานดอกแก้ว ปานดอกราตรีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย กลิ่นหอมคือกันเด้อค่ะ อันนี้ เห็นบ่ งามงาม เดี๋ยวยายอิงสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเด้อบัดนี้เนี่ย ไปเบิ่งเอาเลาะข้างบ้านก่อนที่อีเข้าก่อนเนาะ ก่อนเข้าบ้านก่อนพี่น้อง กุหลาบของยายเริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้มันเป็นดอกน้อยๆ เด้อค่ะ อันเนี้ย ดอกเขาสิบ่ใหญ่หลาย เนี่ย ดอกขาวๆ แต่เขาสิบ่ใหญ่หลายเด้อพี่น้อง ซัมเมอร์เซ็ต ซัมเมอร์เซ็ตออกได้สองสามดอกนะคะ รุ่นแรกก่อน เดี๋ยวจั่งอีมาตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ อันนี้คืออันอเล็กซานเดรีย อเล็กซานเดอร์บ่ ยังบ่ทันได้ออกเด้อค่ะเนี่ย ยังบ่ทันได้ออก เพราะว่ากิ่งสังเกตเด้อพี่น้อง กิ่งที่เขาสิออกตาดอกนะ เขาสิบ่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวยายอิงสิมาตัดแต่งกิ่งเขาใหม่ อันนี้เป็นกิ่งตาที่บอดนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเป็นกิ่งตาดอกที่สิออกดอกนี่ เฮาอีสังเกต เขาสิเป็นตุ่มๆ แบบนี้ออกมานะคะ เป็นตุ่มๆ แบบเนี้ย ตอนนี้ยายอิงยังบ่ทันได้ไปซื้อยามาฉีด อันเห็นบ่ นี่ นี่มันเป็นเพลี้ยอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ยายอิงยังบ่ทันได้ไปซื้อยามาฉีด มื้อนี้ว่าสิไป ก็ปวดหัวไมเกรนตั้งแต่กลับมาจากย่าง พาลูกไปย่าง แดดมันร้อน นี่ อันนี้ต้นไม้ทรงสแตนของพี่อิงเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมันออกดอกเต็มๆ พี่อิงก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ม่วงอมม่วงค่ะ ชมพูอมม่วง แล้วก็เห็นบ่นี่พี่น้องจ๋า นี่ทรงสแตนสีเหลืองนะคะ แล้วก็มาอีกทรงสแตนที่ต้นแรกของทรงสแตนที่ ทรงสแตนก็คืออันเป็นกุหลาบทรงต้นสูงใช่ไหมคะ นะคะ เป็นรูปกุหลาบเก่าแล้วเขามาติดตาเอานี่ อันนี้คือต้นแรกเลยที่ยายอิงซื้อมาปลูก มีต้นละ 10 ปอนด์ ซื้อมาปลูกตั้งแต่ ได้ 10 กว่าปีแล้วค่ะต้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกค่ะ เรื่อยๆ องุ่นเนาะ องุ่นก็กำลังเลื้อย บ่ให้มันเลื้อยสูงค่ะ ต้นนี้ก็เฮ็ดค้างไว้แล้ว เขาก็มาเอาค้างของยายออกซะ ก็เลยบ่ได้เลื้อย แต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะมาเฮ็ดใหม่นะคะ อันนี้ มันอาจสิสะท้อนแสงบ่พี่น้อง นี่มุมกุหลาบของยายอิงเด้อ นี่ออกไปนี่ นี่ค่ะ บัดนี้ยายอิงสิพามาเบิ่งต้นนี้ก่อนเนาะ นะคะ <laughs> อันนี้เฮ็ดกันนกกันกระรอกมากิน เหลืออยู่หน่อยๆ ย้านบ่ได้กิน พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกุหลาบซุ่มนั่น นี่กุหลาบซุ่มเด้อค่ะเด้อ กุหลาบซุ่มเริ่มบานแล้วเด้อ นี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้จัสมินา จัสมินานั่นล่ะ ถ้ามันออกแล้วมันบานงามงามเป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้อง แล้วก็อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้ก็ทรงเลื้อยนะคะ เดี๋ยวยายอิงจะต้องมาเฮ็ดอันค้างให้เขาได้บัดเนี่ย สิได้เฮ็ดค้างเฮ็ดเลื้อยให้เขาเลื้อยขึ้นได้พี่น้อง อันนี้สีแดงค่ะนะคะ แล้วอันนี้สีเหลืองสด สีแดงค่ะ นี่เบิ่ง นี่อยู่เทิงระเบียงบ้านยายอิง ข้างหลังบ้านนะพี่น้อง มีความสุขกับยายอิงบ่จ๊ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ อันนี้ช่วงประมาณจัก 5 โมง จะ 6 โมงละ ยายอิงสิมารดน้ำต้นไม้ค่ะ เมื่อวานนี้ใส่ปุ๋ยมาฮอดนี่ ใส่ปุ๋ยมาฮอดตรงนี้ที่ว่าปลูกใหม่นั่นค่ะ แล้วก็นี่ นี่พี่น้อง มันท้าแดดบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย บ้านยายอิงอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกกุหลาบ กลิ่นดอกกุหลาบ อันพู้นสีเหลืองๆ พู้น Golden Celebration ก็ออกแล้วนะคะ สีเหลือง นี่สีแดงซุ้มนั้นก็เริ่มออกแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกกุหลาบยายอิงเริ่มบาน ในกระถางพุ้นที่ยายอิงปลูกไว้ระเบียงอีกอันหนึ่งพุ้นกะงาม บ่พี่น้อง สิว่าจั่งใดเนี่ย คันมันบานทั่วกันหมด อันยาวไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งทิวนี่บัดเนี่ยกำลังเริ่มบาน นี่ อันนี้ก็บาน เริ่มบานแล้ว โอ้ย ข่อยปวดแขนแท้เด้บัดเนี่ย นี่ก็เริ่มจ่อใกล้สิบานแล้วนะคะ The Duke of Edinburgh อันแล้วก็ Princess Anne ก็จ่อใกล้สิบานแล้ว บานสองดอกนะ บานไปก่อน นี่ก็จ่อดอกแล้ว คันมันบานพร้อมกันพี่น้อง อันนี้นำเสนอเลยจ้า อันเนี้ย อัน Lady of Shalott นะคะเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง กลิ่นหอมมากพี่น้องจ้า กลิ่นหอม เจ้าอย่าฟ้าวเบื่อเด้อ เดี๋ยวยายอิงอีพาไปเบิ่งอีกเพิ่มอีก นี่ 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 พี่น้องจ้า เอานี่ อันนี้พี่อิงคิดว่าเป็นอันคาริสมาบ่ พี่อิงจำบ่ค่อยได้ พี่อิงคิดว่ามันเป็นคาริสมานั่นล่ะ หรือบ่ก็ Lots of Love นะคะเนี่ย เนี่ย โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งดอก ดอก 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 งามบ่ล้ำบ่เหลือ แล้วก็อันนี้ที่กำลังสิออกนี่ก็จ่อแล้วค่ะ แต่ว่ามีแมงบ่ แมงมีนะคะ มีค่ะ มีแมงอยู่ นี่ดอกสีเหลืองๆ แต่ยายอิงอ่ะสิพยายามบ่ฉีดเขาล่ะ คิดว่านะคะ อันนี้เป็นบุษบานะคะ เนี่ย ต้นเนี้ย ต้นนี้จำได้อยู่ นางคือบุษบานะคะ ชื่อเขานี่นะคะ แต่สิได้อันให้น้ำก่อนเนี่ย กลีบดอกอ่อนละนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นซัมเมอร์เซ็ต อีกต้นหนึ่งของยาย แล้วก็พี้ค่ะ อีกอันหนึ่ง นี่ ปลูกกระเทียมแซมเข้าไปเนี่ยพี่น้อง โอ้ย งามงาม นั่น แล้วก็พุ้น เบิ่ง พุ้นอีก กุหลาบ กุหลาบที่เป็นทรงคล้ายกุหลาบป่าพุ้น ดอกดกว่าซั่น แล้วก็สิให้มาเบิ่งอันนี้ ดกบ่เบิ่งเจ้าของ <laughs> อเซเลียต้นน้อยๆ แต่ดกบ่เบิ่งเจ้าของเลย <laughs> พุ้นนะ ดก ดอกออกสู่ง่า อันนี้มันตายไปง่าหนึ่งเนาะ เอาละค่ะ พี่อิงขอจบคลิปกุหลาบของพี่อิงด้วยดอกสีเหลืองๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันส่งกลิ่นหอมส่งความสวยไปให้เด้อจ้าเด้อ